คุณผู้ชมคะหลายคนเห็นคลิปแล้วตกอกตกใจเมื่อพ่อค้าคนหนึ่งมาลูบต้นหอมโชว์ลูบไปลูบมาพอแบมือออกมาโอ้โหมือเป็นสีฟ้าเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
หลายคนตั้งคำถามว่าแล้วแบบนี้ฉันซื้อไปทานได้ไหมเนี่ย
อืม
ล้างผักแล้วว่าจะยังคงทานผักชนิดนั้นได้อยู่หรือเปล่าต้นหอมมันจะมีพิษหรือเปล่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
ผสมสีมาเยอะๆคนกินระวังด้วยนะคะ นี่ ดูมือค่ะ ดูมือเลยค่ะ หอม เกิดอะไรขึ้นกับหอม หอมมาละสามสิบบาทนะจ๊ะ นี่ เป็นไงล่ะ นี่ดูมือ
ยังไงกันดีคะคุณผู้ชมเรายังคงจะกล้ากินอยู่หรือเปล่าเมื่อผู้ใช้งาน
อืม
TikTok คนหนึ่งโพสต์ภาพนะคะเป็นคลิปพ่อค้าคนหนึ่งเขาเอามือเนี่ยลูบต้นหอมให้ดูต้นหอมที่วางขายอยู่ในตลาดเนี่ยนะคะพอลูบลูบไปเนี่ยแบมือออกมาเป็นสีฟ้าเป็นสีน้ำเงินติดมือมาแบบนี้
ครับ
ชาวเน็ตก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะสารที่อยู่ตรงต้นหอมเนี่ยลูบออกมาเป็นสีฟ้าเนี่ยคืออะไรแล้วทานได้หรือเปล่านี่มันเป็นสารเคมีหรือเปล่า
อื้อฮือ
กินไปแล้วมันจะเป็นอันตรายกับร่างกายไหมมันคือสารปนเปื้อนหรือเปล่าแล้วหลายคนก็ไม่มีคำตอบ
อืม
แล้วเราก็ทำอาหารกันอยู่ทุกวันทานข้าวกันทุกวันเมนูที่มีต้นหอมเป็นส่วนประกอบก็แทบจะทุกชนิด
ใช่
โอ้โหหลายคนกังวลมากนะคะข้อความระบุแบบนี้ค่ะบอกว่าฝากถึงผู้บริโภคด้วยนะครับ คลิปผู้โพสต์เนี่ยหยิบต้นหอมขึ้นมากำหนึ่งแล้วก็เอามือลูบไปที่ใบของต้นหอมหลายๆครั้งสีฟ้าก็ติดมือมาเป็นจำนวนมากพอคลิปเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นเยอะมากค่ะแต่มีความคิดเห็นหนึ่งบอกว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นสารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ในขณะเดียวกันก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะคะบอกเอ๊ะหรือเป็นสีของเชือกฟางเพราะว่าพอดีเชือกฟางอะ
อืม
สีฟ้าพอดีคนก็บอกเอ๊ะเป็นสีของเชือกฟางตกใส่หรือเปล่า
ครับ อา
ล่าสุดเรามีคำตอบนะคะคุณผู้ชม
ครับ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสค่ะอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสออกมาพูดเลยนะคะบอกอ๋อสีน้ำเงินที่พ่อค้ารายนี้เขาลูบแล้วติดมือมา
อืม
นี่เป็นสีจากการป้องกันกำจัดเชื้อราแมนโคเซปมีสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวและแต่ละยี่ห้อตกค้างอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ
เป็นสีที่เกิดจากยาต้านเชื้อรานะครับที่ชื่อว่า ยาแมนโคเซปนะครับแมนโคเซปเป็นยาต้านเชื้อราที่เกษตรกรนิยมใช้กันในการฉีดพ่นต้นหอมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีเชื้อรานะครับให้หัวหอมมันออกหัวนะฮะที่ สามารถรับประทานได้นะครับก็จะมีการใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้รับประทานไม่ได้นะครับต้องล้างนะครับทีนี้จะล้างยังไงให้มันสะอาดนะครับก็มีวิธีการล้างหลายอย่างนะครับล้างด้วยน้ำเปล่าเยอะๆล้างโดยใช้ผงฟูนะฮะเบกกิ้งโซดา
เป็นนั้นว่าไขข้อสงสัยให้ความกระจ่างแล้วนะครับอาจารย์ออสบอกว่าเป็นสารกันเชื้อราแหละกินไม่ได้แต่ว่าล้างออกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปล้างด้วยนะครับซื้อผักไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตามล้างน้ำเกลือด่างทับทิมเบกกิ้งโซดาก็ได้เอาไปล้างให้สะอาดแล้วท่านก็สามารถไปประกอบอาหารกินกันได้ตามปกติเลยอย่าคิดว่าอุ๊ยนี่เป็นผักออร์แกนิกหรือผักอะไรต่อให้เป็นออร์แกนิกจริงๆไม่มีสารเคมีจริงๆก็ล้างคราบดินพยาธิอะไรต่างๆอ่าฝุ่นต่างๆล้างอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะท่านจะซื้อผักชนิดไหนเอาไปล้างให้สะอาดนะครับกินได้ครับกรณีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ฝุ่นต่างๆ ค่ะ เป็นห่วงเรื่องเดียวก็คือพ่อค้าแม่ค้าล่ะค่ะ
อืม
ถ้าเราเนี่ยซื้อมาทำอาหารเองเราก็ล้างอยู่แล้ว แต่มีพ่อค้าแม่ค้าด้วยความรีบนะ
ครับ อ่าใช่
ต้องฝากเลยนะคะ เห็นใจผู้บริโภคหน่อยล้างก่อนล้างก่อนนะคะ
ครับ